คุณรู้หรือไม่ว่าเรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลาสำรวจต้นตอของสัญลักษณ์ที่ทั้งลึกลับและน่าพรั่นพรึง ทำไม หกหกหก ถึงได้ชื่อว่าเป็นเลขของซาตาน คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในสังคมตะวันตก ความกลัวต่อเลข สิบสาม อาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความหวาดระแวงต่อเลข หกหกหก นั้นลึกซึ้งกว่ามาก มันเป็นความกลัวที่ฝังรากลึก จนสามารถเปลี่ยนการตัดสินใจในชีวิตจริงได้เลยทีเดียว มีการบันทึกเรื่องราวในสหรัฐอเมริกาว่า แม้แต่อดีตประธานาธิบดีท่านหนึ่งและภรรยา ก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนเลขที่บ้านของตนเองที่เคยเป็น หกหกหก ให้เป็น หกหกแปด เพื่อความสบายใจ หรือแม้แต่ในระดับประเทศ ทางหลวงหมายเลข หกหกหก ก็เคยถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้ว เพราะผู้คนเชื่อว่ามันเป็นทางหลวงของอสุรกาย ความกังวลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าตัวเลขชุดนี้มีพลังอำนาจในการควบคุมความคิดและจิตใจของผู้คนได้อย่างมหาศาล สำหรับพวกเราที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามาก ทั้งวัยทำงานที่ต้องคิดอย่างมีเหตุผล ไปจนถึงผู้สูงวัยที่เริ่มมองหาความสงบทางจิตใจ การเข้าใจที่มาของความเชื่อนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องแยกให้ออกว่าสิ่งที่เรากลัวคือข้อเท็จจริง หรือสัญลักษณ์ หรือความเข้าใจผิดกันแน่ วันนี้เราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเลข หกหกหก ที่ถูกบันทึกไว้ในตำราศักดิ์สิทธิ์ เพื่อถอดรหัสความกลัวนี้อย่างมีปัญญา ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ต้นกำเนิดจากพระคัมภีร์ สัตว์ร้ายกับเลขลึกลับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในพระคัมภีร์วิวรณ์ซึ่งเป็นบทสุดท้ายในพันธสัญญาใหม่ของศาสนาคริสต์ เป็นข้อเขียนที่เล่าถึงวันสิ้นโลกและสงครามระหว่างความดีกับความชั่ว ในบทที่ สิบสาม ได้บรรยายถึงปรากฏการณ์อันน่าสะพรึงกลัว คือการปรากฏตัวของสัตว์ร้ายสองตัว สัตว์ร้ายตัวแรกโผล่ขึ้นมาจากทะเล มันมีลักษณะที่ดุร้าย และได้รับพลังจากพญามารทำการต่อต้านดูหมิ่นพระเจ้า มันทำสงครามกับผู้ที่นับถือพระเจ้า และดูเหมือนจะได้รับชัยชนะชั่วคราว ต่อมาสัตว์ร้ายตัวที่สองก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย แสดงอภินิหารหลอกลวงผู้คน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ มันได้บังคับให้ผู้คนทุกคนไม่ว่าจะชนชั้นใดก็ตาม ต้องรับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาหรือหน้าผาก เครื่องหมายนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการซื้อขาย หากใครไม่มีเครื่องหมายนี้ ก็จะไม่มีสิทธิ์ทำมาค้าขาย และถูกประหารชีวิตได้ และในตอนท้ายของบทที่ สิบสาม นี้เอง ก็มีการทิ้งท้ายปริศนาที่ทรงพลังไว้ว่า ในเรื่องนี้ต้องใช้สติปัญญา เลขของมันคือ หก หกหกหก นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ หกหกหก กลายเป็นสัญลักษณ์ของการครอบงำโลก การต่อต้านพระเจ้า และการจำนนต่ออำนาจชั่วร้าย หัวข้อที่ สอง ความหมายเชิงสัญลักษณ์ ความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์ คำถามต่อมาคือ ทำไมต้องเป็นเลข หก และทำไมต้อง หกหกหก เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับรากฐานของความเชื่อในเรื่องตัวเลขเชิงสัญลักษณ์ในคัมภีร์ไบเบิล โดยทั่วไปแล้วเลข เจ็ด มักหมายถึงความครบถ้วนสมบูรณ์หรือพระเจ้า เพราะในตำนานการสร้างโลก พระเจ้าทรงทำงาน หก วัน และทรงพักผ่อนในวันที่ เจ็ด เมื่อเลข เจ็ด คือความสมบูรณ์แบบ เลข หก ที่น้อยกว่า เจ็ด อยู่หนึ่งแต้ม จึงถูกตีความให้หมายถึง ความไม่ครบถ้วน ความบกพร่อง และเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์ถูกสร้างในวันที่ หก เมื่อนำเลข หก มาเรียงต่อกัน สาม ครั้ง เป็น หกหกหก นักศาสนาศาสตร์จึงตีความว่า นี่คือการเน้นย้ำถึงความไม่ครบถ้วนอย่างที่สุดของสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับพระเจ้า ซึ่งเปรียบได้กับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่หมายถึงความสมบูรณ์แบบของตรีเอกานุภาพ หกหกหก จึงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่พยายามจะยิ่งใหญ่เท่าพระเจ้า แต่ท้ายที่สุดก็ทำได้แค่เลียนแบบและล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง หัวข้อที่ สาม การถอดรหัสทางประวัติศาสตร์ รหัสลับของจักรพรรดิ แต่การตีความที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในหมู่นักวิชาการและผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ยุคแรก คือการมองว่า หกหกหก เป็นรหัสลับที่ใช้ในยุคแรกเริ่ม ในสมัยโบราณ ผู้คนมักใช้หลักการที่เรียกว่าเกมาเตรีย ซึ่งเป็นระบบการกำหนดค่าตัวเลขให้กับตัวอักษรในภาษา เช่นภาษาฮีบรูหรือกรีกโบราณ โดยนักวิชาการส่วนใหญ่ในปัจจุบันเชื่อว่า หกหกหก คือรหัสลับที่หมายถึงจักรพรรดิแห่งโรมันผู้หนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องการข่มเหงชาวคริสเตียนอย่างโหดร้าย เมื่อนำชื่อและตำแหน่งของจักรพรรดิพระองค์นี้มาถอดรหัสตามระบบตัวเลขโบราณ จะได้ผลรวมเป็น หกร้อยหกสิบหก พอดี นั่นหมายความว่าสัตว์ร้ายในคัมภีร์อาจเป็นการเปรียบเทียบเนโร จักรพรรดิผู้ข่มเหงคริสเตียนยุคนั้นไม่ใช่ปีศาจในความหมายเหนือธรรมชาติ แต่เป็นปีศาจในรูปของมนุษย์ ผู้มีอำนาจและใช้มันอย่างโหดร้าย และในช่วงเวลาที่คริสเตียนถูกข่มเหงอย่างหนัก การเขียนตำหนิศัตรูอย่างเปิดเผยจึงอันตรายถึงชีวิต ดังนั้น หกหกหก จึงถูกใช้เพื่อเป็นการประณามอำนาจเผด็จการที่กำลังกดขี่พวกเขาอยู่ในขณะนั้น โดยใช้เป็นรหัสลับเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม หัวข้อที่ สี่ จากประวัติศาสตร์สู่วัฒนธรรมสมัยนิยม และเมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงยุคสมัยใหม่ เลข หกหกหก ก็กลายเป็นดาวเด่นในวัฒนธรรมป๊อป ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งที่พูดถึงเด็กผู้ถูกสาปที่มีเลข หกหกหก ปรากฏบนร่างกาย ทำให้สัญลักษณ์นี้ฝังลึกในความทรงจำของผู้ชมทั่วโลก ตามด้วยเพลงร็อกระดับตำนานที่ทำให้เลขนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน หรือแม้แต่เส้นทางสายหนึ่งในอเมริกาที่หมายเลข หกหกหก ถูกเปลี่ยนชื่อ เพราะผู้ขับขี่รู้สึกไม่สบายใจจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ซึ่งมันสะท้อนว่าความกลัวนี้ยังฝังรากลึกในจิตใจมนุษย์ หัวข้อที่ ห้า มุมมองที่แตกต่างเมื่อ หกหกหก หมายถึงโชคดี ความน่าสนใจสุดท้ายของ หกหกหก คือการมองจากมุมมองที่แตกต่างกันทางวัฒนธรรม ในขณะที่ชาวตะวันตกหวาดกลัวเลขนี้ ในหลายประเทศแถบเอเชีย โดยเฉพาะประเทศจีน กลับมองเลข หกหกหก ในแง่บวกอย่างมาก ในวัฒนธรรมจีน เลข หกหกหก ลิ่วลิ่วลิ่ว มีความหมายในเชิงบวกและมงคล โดยสื่อถึงความยอดเยี่ยม ความเจ๋ง ความราบรื่น ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จที่ไร้อุปสรรค ดังนั้นเลข หกหกหก จึงถูกนำไปใช้ในบริบทต่างๆ เพื่อแสดงความชื่นชม ยินดี หรืออวยพร ความแตกต่างนี้สอนให้เราเห็นว่า ความหมายของตัวเลขไม่ได้มีค่าสมบูรณ์ แต่ขึ้นอยู่กับระบบความเชื่อและวัฒนธรรมที่เราเติบโตมาเท่านั้น คุณผู้ฟังครับ เลข หกหกหก ไม่ได้มีพลังเวทมนต์ในตัวมันเอง แต่พลังที่แท้จริงอยู่ที่ความหมายที่มนุษย์มอบให้ต่างหาก จากรหัสลับต่อต้านอำนาจรัฐในยุคโบราณ สู่สัญลักษณ์ในวัฒนธรรมป๊อป ความน่ากลัวของเลขนี้มาจากการตีความและความเชื่อที่สืบทอดกันมาสำหรับเราในชีวิตประจำวัน บทเรียนสำคัญไม่ใช่การกลัวเลขบางเลข แต่คือการเข้าใจที่มาและบริบทของข้อมูลต่างๆ รอบตัว ฝึกคิดวิเคราะห์แทนการเชื่ออะไรง่าย ๆ การรู้เท่าทันความเชื่อและสัญลักษณ์ต่างๆ ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ทำไม หกหกหก ถึงได้ชื่อว่าเป็นเลขของซาตาน หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งความรู้และข้อคิดในการใช้ชีวิตกลับไปนะครับ สำหรับวันนี้ Did You Know คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไปจะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวลและใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าการรู้เท่าทันข้อมูลคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ